พี่น้องจ๋าเจ๊ฟ้ามาเก็บบักกะบกก็จะเด้อตอนนี้เก็บได้แล้วค่ะ พอดีอ่าเพื่อนร่วมโลกของเจ๊ฟ้านะคะอ่ายูทูบเบอร์ด้วยกันอยากจะกินหมากกะบกค่ะนี่ค่ะเก็บได้แบบนี้ละจ้าชีวิตบ้านๆของเจ๊ฟ้าก็ลุยๆแบบนี้แหละค่ะ โอ้โหเจ๊สรุปลม <laughs> เจ๊สรุปลมค่ะอ่ะวิถีชีวิตของเจ๊ฟ้านี่ค่ะหมากกะบกค่ะหมากกะบกนะคะ โอ้ปากบ่มีสีเลยเด้อ บ่ได้แต้มรีบแต้มยังเลยจ้ะ นี่ค่ะเจ๊ฟ้าก็จะมากวาดหาแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ โมเป็นหาเห็ดปวกเด้อจ้าหาบักโบกค่ะพอดีอ่าเพื่อนเขาอยากกินเนาะค่ะเนาะเพื่อนร่วมโลกของเรานะคะครัวตัวบอเพื่อนว่า อยากกินหมักกะบกเด้อเจ๊ฟ้าเอ้ย นี่บอนี่ค่ะโอ้ยจะหกไปเลยเนาะ ขับเร็วกระดอนนี่ค่ะ เจ๊ฟ้ามาหาหมักกะบกให้ได้นะจ้าครัวตัวบอนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ละจ้านี่ละค่ะ เราก็จะมาหาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็พอได้กินอยู่ได้ค่ะ พอได้กินอยู่เด้อนี่ค่ะ อันนี้บ่ได้อยู่ในทงหน้าเด้อจ้ะอยู่ในสวนค่ะ แต่ว่าต้องกวาดหาได้ค่ะ นี่ค่ะ อะไรที่ว่ามันลุยชีวิตแบบเบ้นะคะแบบบ้านๆเนี่ยเจ๊ฟ้าลุยได้เบิดค่ะพี่น้องจ๋า ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ ว่าเป็นหาเห็ดปวกได้พี่น้อง อันนี้คือเก็บบักบกเด้อจ้ะเด้อบ่ได้หาบ่แม่นเห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าใบไม้มันหล่นแหละเนาะค่ะเนาะนะคะ นี่ค่ะ จะประมาณนี้ล่ะค่ะหมกบกค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเจ๊ฟ้ามาลุยหาหมากบกค่ะ กวาดหาแบบนี้แหละค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเจ๊ฟ้าเก็บบักบกกันเด้อจ้าเด้อเก็บบักบกก่อนค่ะไปให้ครัวตัวบอจ้าครัวตัวบอนะคะ นี่เด้อ ครอบครัวตัวบอบอกว่าเจ๊ฟ้าอย่ากินหมากกระบกน้ำเด้ เจ๊ฟ้าก็มาหาแบบนี้เด้อจ้าเด้อนี่ไงหาแบบนี้จ้ากสิได้เก็บบักบกให้เพิ่นก็จ้า นี่ค่ะวิถีชีวิตบ้านเจ๊ฟ้านะคะเพื่อนร่วมโลกของเรานะคะทำ YouTube ด้วยกันบอกว่าอยากกินหมากกระบกนี่ค่ะเจ๊ฟ้าก็ได้มาหากินแบบนี้เพราะว่ามันมันเบิดหนามันแล้วเนาะนะคะแต่ว่ามันก็ยังพอมีอันต่อมาหาแบบนี้ได้ค่ะท่านกระตากระแตบ่เพิ่นว่ากระแตมากินกระแตกินก่อนนะคะ แต่ก็เพื่อว่านะคะเพื่อนของเราแบบว่า อยากกินก็เลย มากับหน้า นะคะ นี่แหละค่ะมาหานี่เด้อต้นหมากบกขึ้นสูงกระสูงแท้ๆเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะจ๊ะ พูนค่ะต้นหมากกระบกเก็บฟาง นี่ค่ะนี่ ไม่ต้นเดียวเลยนะสูงกระสูงแท้ๆเก็บฟางก็เลยเดี๋ยวมากวาดหาแบบนี้แหละจ้า นี่เห็นบ่ยังว่าได้มีเก็บให้กินอยู่เด้ ครอบครัวตัวบ่อเอ้ยแบบนี้ละจ้า เก็บหมากกระบก นี่ค่ะ เก็บฝามาเก็บหมากกระบกให้ได้จ้ะเด้อ นี่ค่ะ พี่น้องจ้าค่ำมืดจืดตาแล้วโอ้ยนะคะได้นี่ละค่ะเมื่อแล้วก็คือสีได้เอานะคะ ตอนแรกว่าสิส่งเบิดเปลือกแบบนี้หน้าเพื่อนบอกว่าต้องอ่าพาออกมาสกอนจังส่งปากจนอีดเบิด ปากใบท่ารีบเด้อจ้ะพี่น้องนี่ค่ะมากวาดหาเพราะว่าใบใหม่มันปกแล้วนะจ๊ะมันอยู่ในป่าจ้ะจะประมาณนี้แหละครอบครัวตัวบอนะคะเพื่อนนะคะทาง YouTube ของเรานะคะยูทูบเบอร์นะคะอยากจะได้อยากจะกินบอกว่าอยากจะเอาไปกินกับข้าวร้อนๆนะคะเอาไปขัวกินกับข้าวร้อนๆนะจ๊ะเนาะอ่ะเจ๊ฝากอะได้ละจ้ะตามนี้ละค่ะนี่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็จะเมื่อนะคะเดี๋ยวก็จะ เมื่อยนะคะเดี๋ยวก็จะไปพาเอานะคะเอาในมันออกเอาเปลือกมันออกค่าขนส่งกะจะบ่แพงเดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะอ่านะคะส่งไปให้นะคะพี่ครัวตัวบออยู่ที่กรุงเทพจ้า นะคะอย่าลืมนะคะเด้ออ่าคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้กับเจ๊ฟ้าในเด้อจ้าชีวิตบ้านก็มาอยู่ตามป่าแบบนี้แหละจ้ะนี่ค่ะมาอยู่แบบนี้ละค่ะนะคะมาแบบว่ามื้อนี้หน้าตาแบบว่า ปากแหล่ด้วยค่ะมันหนาวจ้ะนี่ละค่ะตามภาษาของเจ๊ฟ้านะจ๊ะนี่ละค่ะ ตามนี่ละจ้า นะคะ อี พี นี้นะคะอ่าสำหรับครัวตัวบอที่อยากจะกินหมากกระบกจ้า